Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันอาทิตย์ที่ 17 พฤศจิกายน 2024 ซีรีส์ จับจ้องที่อาณาจักรสวรรค์ ผ่านชีวิตประจำวันของเรา วันที่ 2 ความสว่างใหม่ ในโคโลสีบทที่ 1 ข้อที่ 13 บอกเราว่า พระเจ้าได้ทรงช่วยเราให้พ้นจากอำนาจของความมืด และทรงย้ายเราเข้ามาไว้ในอาณาจักรของพระบุตรที่รักของพระองค์ ผู้เชื่อได้รับการปลุกให้ฟื้นขึ้นจากความตาย และเราได้อาศัยอยู่ในอาณาจักรแห่งความสว่างฝ่ายวิญญาณที่แท้จริง ตอนนี้ทุกสิ่งกลายเป็นสิ่งใหม่ ทั้งวิธีคิด ความรู้สึก และการใช้ชีวิตแบบเก่าถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เราเริ่มดำเนินชีวิตในความสว่าง เช่นเดียวกับพระเยซูคริสต์ นั่นคือสัญญาณที่บ่งบอกถึงลักษณะของผู้ที่เชื่ออย่างแท้จริง ใน2โครินธ์บทที่ 5 ข้อที่ 17 ฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์ เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น หลักฐานแรกของการมาถึงของแผ่นดินสวรรค์ ปรากฏภายในจิตวิญญาณของผู้คนที่ถูกปลุกให้ฟื้นจากความตายเข้าสู่ชีวิต หลายครั้งเราอาจประหลาดใจที่ได้รู้ว่า เราเป็นที่รักของพระเยซู ผู้ทรงยอมสละชีวิตเพื่อเรา หัวใจของเราตระหนักถึงพระเมตตาคุณที่ได้รับ สันติสุขภายในใจทำให้เรายิ่งมั่นใจว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องจริง ยั่งยืน และเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ แม้เราไม่สามารถอธิบายได้ แต่เรารู้ว่ามีบางสิ่งที่จริง สำคัญยิ่ง และเป็นสิ่งใหม่เกิดขึ้นแล้ว หลายคนอาจเคยมีประสบการณ์แห่งการเปลี่ยนแปลง ที่บางครั้งเราก็ไม่รู้ตัว แต่ผู้คนรอบข้างเราสังเกตเห็นได้ การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากภายใน และสำแดงออกเป็นการกระทำ คำพูด ความคิด ทัศนคติที่เปลี่ยนแปลงและแตกต่างสวนกระแสค่านิยมอย่างโลก ทั้งหมดนั้นคือหลักฐานหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่า แผ่นดินของพระเจ้ากำลังครอบครอง และทำงานอยู่ภายในชีวิตของเราแล้ว ในเอเฟซัสบทที่ 4 ข้อที่ 17 ถึง 24 เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าขอกล่าวเช่นนี้ และยืนยันในองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า อย่าดำเนินชีวิตแบบเดียวกับที่พวกต่างชาติดำเนินกันอีกต่อไป คือมีใจจดจ่ออยู่กับสิ่งไร้สาระ ความคิดของเขาทั้งหลายถูกทำให้มืดมนไป และเขาขาดจากชีวิตที่มาจากพระเจ้า เนื่องจากความไม่รู้ที่อยู่ในตัว และความแข็งกระด้างในจิตใจ พวกเขาไม่มีความรู้สึกละอาย และปล่อยตัวในการลามก เพื่อทำการโสโครกทุกแบบ โดยปราศจากการเหนี่ยวรั้งตน แต่ท่านทั้งหลายไม่ได้เรียนรู้ถึงพระคริสต์แบบนั้น พวกท่านเคยฟังเรื่องของพระองค์แล้วอย่างแน่นอน และเคยได้รับการสอนเรื่องพระองค์ตามสัจธรรมที่อยู่ในพระเยซูแล้ว คือได้รับการสอนให้ทิ้งตัวเก่าของพวกท่าน ที่คู่กับการประพฤติแบบเดิม ซึ่งถูกตัณหาล่อลวงทำให้พินาศไป และให้วิญญาณและจิตใจของพวกท่านได้รับการเปลี่ยนใหม่ และรับการสอนให้สวมสภาพใหม่ ซึ่งได้รับการสร้างขึ้นตามแบบของพระเจ้า ในความชอบธรรม และความบริสุทธิ์อย่างแท้จริง สิ่งที่ต้องใคร่ครวญและสะท้อนคิดในวันนี้ เราเคยมีประสบการณ์แห่งการเปลี่ยนแปลงเมื่อเข้ามาในแผ่นดินของพระเจ้าบ้างหรือไม่ มีใครรอบตัวที่เคยทักหรือสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ ที่แม้แต่เราก็ไม่รู้ตัวหรือไม่ ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รัก เราสรรเสริญพระองค์ผู้ทรงเป็นความสว่างแก่โลกที่มืดมิด ขอทรงประทานหัวใจที่เต็มไปด้วยความรัก ขอทรงนำเราให้เดินในความสว่าง และปกป้องเราไม่ให้สะดุดล้มหรือพลาดไป ขอทรงรักษาเราไว้ในทางของพระองค์ เราอยากจะรู้จักและมีประสบการณ์ในความรักนิรันดร์ของพระองค์มากขึ้นในทุกวัน ขอทรงสอนเรา เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน